แนะนำ Toyota Vigo 2.5 ตัว E Prerunner Smart Cab เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ไปดูรายละเอียดออปชั่นกัน ไฟหน้าได้ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าเป็นโครเมียมมีกระจกหูช้างมาให้พร้อมเลย และตัวนี้ได้เป็นโฉม VN Turbo มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้พร้อมแต่งล้อแม็กลงมาให้แจ่มๆกันไปเลย บันไดข้างขึ้นลงให้สะดวกกระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้า และสำหรับภายในตัวนี้ได้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงาน และได้เป็นจอ Android เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย แอร์ Analog พร้อมกับแต่งเครื่องเสียงจัดเต็ม ตีตู้มาให้พร้อมซับเบสมาแบบจัดเต็มคมๆ คุ้มๆกันไปเลย และดูโครงสร้างนะได้เป็นตัว Smart Cab แบบนี้ เปิดได้ขึ้นลงได้สะดวกด้วย และสำหรับคันนี้ย้ำเลยว่าเป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว E Prerunner ตัวโฉมแชมป์ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ใครสนใจจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา รีบทักหาแพรได้เลย 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ